ครูคือผู้ให้ความหวัง ครูชี้แนวทางการศึกษา ครูคือผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา ครูช่วยเสริมปัญญาพาก้าวไกล ครูผู้ปรารถนาอันบริสุทธิ์ ครูคือผู้จุดประกายแจ่มใส ครูคือที่พึ่งของดวงใจ ครูผู้มีแต่ให้ทุกคน ครูดังแสงทองส่องฟ้าสว่าง ครูคอยชี้หนทางการพึ่งตน ครูดังกระจ่างออกแรงแจ้วอย่างอดทน ครูนั้นคือบุคคลสมควรบูชา ครูคือผู้ห่วงใยให้สิ่งดี ครูคือผู้มี
อ่า อ่าเรียนเก่งๆเด้อเอา สมุดหนังสือใส่มาโรงเรียนเยอะๆเด้อโอมเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตรวจว่ามีหนังสือมีสมุดมาไหมถ้าใครไม่มีสมุดหนังสือใส่กระเป๋ามาเนี่ยครูผอจะยึดคืน เนาะเออจะเอาไปให้ปหนึ่งปสองเอาไปให้โรงเรียนอื่น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตรวจจะมาตรวจกระเป๋า ว่าเอากระเป๋ามาให้แล้วนะอย่าเอาไปใส่อย่างอื่นนะโอมเด้ออย่าเอาไปใส่ดิน
ครูต้องมีคุณธรรมอันล้ำเลิศ ครูผู้ประเสริฐเลิศด้วยดวงใจ ครูเป็นผู้สร้างไม่หวังผลใด ครูนั้นจึงยิ่งใหญ่สมคำว่าครู ครูเป็นผู้สร้างไม่หวังผลใด ครูนั้นจึงยิ่งใหญ่สมคำว่าครู ครูนั้นจึงยิ่งใหญ่สมคำว่าครู